สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์เบื้องหลังนะคะ เอายิ้มหน่อยค่ะ นี่นะคะกำลังคุยกันว่าจะเอารถไปยังไงนักเรียนประมาณ10 15 คนค่ะ แต่ว่าเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ครูขาจะไปรถขั้นไหน
โอ้ยเขา ยุงแล้วพอดี
ยุง
ยุงอีกแล้ว
ดูนะคะอันนี้คือสายไม้ที่ยุ่งเหยิงเหมือนชีวิตเราในตอนนี้ค่ะ
ยุงอีกแล้ว
แม่ม เจ้าหมอบอูอยู่อูอยู่มาแต่ค่ะ หอกฐินยังเรียกพี่
เอาพวกนั้นไปสิไปข้างหน้า สิไปบ้านพวกนั้นก่อนแมันบ่
บ้านไหนก้อนค่ะ
บ้านพวกนั้นแล้ว
พวกไหนค่ะ
ใส่อันพวกนี้บ้านแกดำ
บอยู่จะค้นอ้นนั่นเลยค่ะ
ไปข้างหน้าเบิดแล้ว พวกเธอสิไปใส่ก่อน
กลับบ้านค่ะ
พวกเธอสิไปใส่ก่อน ฮะ
ไปบ้านไหนแน่นี่ค่ะสรุป
บานาชาเอาไปบานาชาก่อน
ไปหานัชชาก่อนนะคะ
เสียด
อ๋ออีกผู้หนึ่งไหมขึ้นไปเด้
พวกนี้ใส่
ไปไหม
ฮะ
เอา
ผู้โอ้ถ่าฉันอยู่ผีเห็นว่านี่
อันพ่อบอ
มัน
น้ำพวกนึง
ขอรอดอายุค่ะ
เอานั่งนี่น้ำชักเลยถ่ายรูป
เอาขึ้นแม่ขึ้นแม่อาร์ต เธอกับเฮดไทยไปรับตอนนี้เราก็กำลังไปชุมชน
โอ้จุกตามกูแห้งนอกความพูดหน่อยอยู่
ไปหาแม่โอด้วย
นี่นะคะเรากำลังขึ้นรถรถคือสู้ชีวิตมาก เออเราก็จะขึ้นคันนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าคันนี้มีแอร์นะคะ นี่นะคะ เอาไปคันไหนดิสรุปคู่ขามาคันผิดกันไดเดี๋ยวมันหลายอยู่ แกดำประสาทหน้าปากซอยค่ะ
เด้อผู้ใดสิไปเรียนน้ำมาเร็วเร็วเร็ว ไปเดี๋ยวไปน้องกันลงได้นี่
<laughs>
ได้พุ่งหัวก็ได้ยาม
อากินใจ
ฉันก็อยากขึ้นขั้นพุ่นล่ะมันมีแอร์
พวกเธอเหี่ยกันบ่ ลงมาไปขืนน้ำกู้หัวกันไอ้ผู้นึงอ่ะ ผู้ใดเป็นผู้บอกทาง เออไปเธอไปขืนน้ำกู้หัวผู้นึง
มา
เหี่ยกัน
อุ้ยแต่เธอสี่คนกันเตรียมแล้วแหม แกมูน้อยไปขาย
ไปคู่สิไปแล้วดิ ไปขืนกันแล้ว
เราจะไปขึ้นคันนี้นะคะ ยังค่ะ มาหนูนางกระไดคัน
บอกทางไปเห็นนั่นน้องกลุ่มเด้อ
โอ๊ย ขออนุญาตขึ้นรถนะคะโอ๊ยแอร์ทำไมเย็นเถอะค่ะ นี่นะคะกำลังขึ้นรถมานะคะทุกคนคุณครูเอ๋
เยี่ยมมาก
กำลังจะไป
เรากินมากินแกงมาส่งก็จะ
ผู้บ่าวหน่อยตีบอลครับพี่น้อง
มาไปเยอะ
ผู้บ่าว ผู้ขามันเอาขึ้นจังไหนนี่
เปียกจะใส่ตะระบบหมุนบอก
อยู่เช่นสั่งการโดยเสียงเอาคืนแม่สร้างค่ะก็เลยหมุนขึ้น
อันกับคนขึ้นรถหาหมองเปิดข้างหลังว่าเหรอประตูหลังนี่
นี่นะคะ
วนอยู่ใส่เออ
โรงเรียนเรานะคะทุกคนพระประธานองค์นี้ก็ยังไม่หายนะคะอยู่เป็น10 ปีแล้วค่ะ ว่าวิทยาการรัก
เอาอีหยังอ่ะ โอ้เอานั่นคุ้มหัวเอารถหกล้อมัน
นี่นะคะกำลังเดินทางนะคะโรงเรียนเก่าก็จะอยู่ในโคกในป่านิดนึง
เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ
ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติไม่ต้องการ
เดือนที่แล้วนักเรียนเป็นไข้เลือดออกประมาณ10 คนค่ะ
ใช่มาเลเรียค่ะ
ธรรมชาติไม่ต้องการนะคะ
แล้วก็งูกัดค่ะ
นี่นะคะรถข้างหน้าก็จะ ไปนะคะสู้ชีวิตมาก ตกหลุมคือฟงออกทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าบ้านแกดำแล้วค่ะ
เอาไปใส่เนาะ เอา ผู้ค่ะว่าไปรับนัดช้าผู้ค่ะ
ถ้าเขาสิพาไปใส่ไว้
เขาชื่อพระเอกสายกรค่ะ อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ
ซ้ายก่อน เอา ทั่วพันไส้ ผู้ของไปอยู่
จากค่ะบยูกระเจียกให้พื้น
เพราะว่ามาอยู่กับพัน ไปหาบ้านข้างๆ
นี่นะคะบ้านแกดำก็จะ เจริญกว่าทุกหมู่บ้านนะคะเพราะอยู่ในอำเภอ
ตรงไม่ได้หนังสันเหรอ
หนังสันเนาะ
ไปบ้านใครเนี่ยทางนี้
พูดแม่น้ำโขง
เอา
น้องทรายหรือเปล่า
อ๋อ
บ้านใคร
ก็บอกคู่ไปใส่ไปขวางเลย
จะขับไปโหลด
ก็ส่งน้ำได้อย่างนี้
เลี้ยวนะคะสู้ชีวิตมาก
อ๋อคู่ค่ะออกค่ะออกค่ะ ออกออกค่ะ
ออกไปใจ บ้านใครเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
มาแจกให้วัดเลยค่ะ
แจกให้เน้นหน่อยค่ะเน้นหน่อยสูบกัญชาหลายโพด
ไปเฮียนไผ
ดูนะคะหน้าคุณครูแต่ละคนสู่ชีวิตแห้งค่ะ คุณดิ หมวกสีเขียวยงยงโอ้โหม โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้จะว่าผมสีเขียวดีแต่ค่ะหานโอกาสเกิน น้องลวงเด็กถือขากล้องนะคะประจำโรงเรียนเรา
เดี๋ยวสักอื่นเนาะ
คุณครูกำลัง
เออ บ้านเขาเขาพาเที่ยว
นัชชากำลังออกจากบ้าน
เขากับยางไปน้ำเสียนี่แล้ว
เซ็นได้ค่ะนี่ดีค่ะ
ยางไปน้ำเสียนี่เจอหักตลาดแกดำ แจกไปเรื่อยๆเขาก็แจกไปเรื่อยๆเขาก็อีกเออมาตลาดแกดำได้จ้า
ที่ต่างก็ค่ะประมาณบ่าย 3
เขากะนั่นเลยเนาะเขากะยางน้ำบ้านไปแล้ว
คุณคิดยังไงกับการมาเดินรณรงค์ในครั้งนี้คะ
แม่ยางน้ำบ้านไปเรื่อยๆจนหัดตลาด
สู้ชีวิตมากค่ะ
สู้ชีวิตมากค่ะ
ปิดไป
งานเสร็จแล้วเบิกเงินค่ากันแดดนะคะ คุณครูคะเป็นยังไงคะ ลดกันแดดไหมคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีคนนี้ยังอยู่
สนุกดีมีความสุขมากเลยค่ะ
ดูหน้าตานะคะมีความสุขมาก
พี่มูเริ่มเบาแล้วพี่มู โอเวอร์บอพนาเริ่มทาย
นี่นะคะกำลังจัดขบวนนะคะ
ค่ะ
ขบวนนี้คือ ตำบลแกดำส่งเข้าประกวด
ผู้ขับบนไหม
แล้วก็มีนั่งมาที่ยังอยู่ข้างหลัง นั่งมาที่กังโฮม เอาวันนี้พวกเรามาไอ้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดกับกัญชาด้วยค่ะผมก็มาบอกคุณฟังว่า
สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีสวัสดีค่ะคุณ
กัญชาเปิดเสรีแล้วก็
เขาสิวัดตั้งไหนค่ะ
ยาย วันนี้โรงเรียนกระดานวิทยาคาร
ไม่คมรู้เรื่องกัญชาและยาเสพติดเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยถึงเอาเมียไปให้หมูกินในบ่นี่ค่ะ นี่นะคะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูมาให้ความรู้เรื่อง
สวัสดีจ้า
กัญชาและยาเสพติดนะคะ
มาจากโรงเรียนแกดำวิทยาคารนะคะ
อะไรมาไม่เห็นกิจกรรม ที่ได้อัน ถ้าอยู่ไปออกโทรทัศน์ก็มาเห็นเพิ่นมาเห็นรายการ
เบื้องหลังนะคะ
อาจจะเป็นคนพูด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านแกดำนะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะรณรงค์ยาเสพติดและกัญชานะคะว่ามีโทษอย่างไรค่ะ
อยู่หมู่15แกดำกลาง
อยู่หมู่15แกดำกลางนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณยายนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับกัญชาและยาเสพติดนะคะคุณยายขามีความรู้สึกจังไรค่ะกับกัญชาและยาเสพติดในซุมือนี้ค่ะ
ค่ะก็บ่อยากให้เปิดเสรีหรอกค่ะ มันเกิดจั่งใดก็ยาเสพติดคือเก่า
แมนจ้ะ
เด็กน้อยน้อยก็อยากลองอยากรู้แล้วแม่ก็บ่มักนำที่เปิดเสรีก็ว่ากัญชานี่ ค่ะ มันเปิดขายนำตลาดนำหยังใดแหมคนมาปลูกนำบ้านนำเรือนสิแหมจั่งใดก็เป็นยาเสพติดคือเก่าค่ะบ่มักบ่มัก จ้ะ
อ๋อใช่ค่ะ
บ่ชอบมากๆเลย คือว่าลูกหลานนี่บ่แม่นแต่ผู้ชายที่ผู้หญิงก็อยากลอง
แมนค่ะ
ค่ะต้มไก่แหน่กำใหญ่ๆเด้อจั่งซี้แม่ก็ได้ยินมาจ้ะ
อ๋อ
บ่อยากให้มีอีหลีล่ะ บ่อยากให้เปิดเสรี จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้นะคะเราจะมาถามคุณยายนะคะ ฝั่งนี้นะคะว่าคิดยังไงกับลูกหลานของเรานะคะ ที่ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนแกดวิทยาคารมาเดินรณรงค์ต่อต้านกัญชาและยาเสพติดคะ
ดีค่ะ ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีอะไรเลย เพราะว่ายาเสพติดมันก็เป็นยาเสพติดอยู่วันยังค่ำค่ะ ไป โรงพยาบาลเห็นคุณหมอพูดว่ายาย เขาเอามาต้มกินอย่างนี้ก็ว่าเป็นยาแต่ผลลัพธ์ก็ได้นอนโรงพยาบาลค่ะ แต่พวกลูกหลานมาก็ดีค่ะรณรงค์เรื่องนี้ดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราสัมภาษณ์คุณยายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินไปต่อนะคะ เป็นการเดินรณรงค์นะคะเชิญกับรณรงค์นะคะ คุณครูคิดยังไงคะ
ก็ดีมากเลยค่ะแดดอาจจะร้อนแต่เราก็สู้ตายค่ะ
เออ ปังมาก
ลองมากค่ะ เอาตึงๆให้ตึงๆจะหน่อย
ถ่ายภาพนิ่งนะคะ ผู้ขานุ
โอ้ยเดี๋ยวครูต้องออกจากเฟรมกล่องไม่เรียนตัวนักเรียน เธอไปเขาน้ำมู
อนุข่าวยุติ
ธรรมชาติแน่ก็สิยืนทื่อ
เอามาอย่างมาลูก
เดินมาเดินมา
ออกไปออกไป
ประยุทธ์ออกไปสิ
เว้ากันแน่มีความสุขความหยาง
เออ
ครับก็ยังเห็น
เบื้องหลังแล้วคะ
เลิศ
ยิ้มแน่คือว่าเห็นยิ้มเดี๋ยวดิโอ้ไซแมนเนาะ
เอาทุกคน
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินนะคะ ทุกคนเก็บสายไม้นะคะ
เขาถือว่าได้อัน นัดไม่โอ้ไปอันต่อกันที่ตลาดได้บ่
บักหมูดบักนาวค่ะ
เป็นยังไทยบ้านเลย
มะนาวนะคะ ทุกคน
ดีเลยครับเอาเขาไปหาเพื่อนไปแล้วก็ไปถ่ายรูป
นี่ค่ะ
เอาอันเขาเก็บไปนี่ด้วย แล้วก็ซื้อเอาแล้วเราก็อันนั้นเลยต้องเข้าไปเลย ดีจ้ามาจากเรียนกระดำอันคุณไม่ให้ข้อมูลยาติดที่ทูไป
เออ คุณแม่ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่เป็นไรได้ค่ะไม่ใส่ก็ได้ค่ะเขาเปิด ค่ะ แต่มา เดินรณรงค์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเสรีนี่แหละถึงแม้แต่มันเสรีแล้วเขาก็บ่อยากให้เป็นการใช้ในปริมาณที่มากเกินไปใช่ไหมคะจะเกิดประโยชน์เกิดโทษโดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนเขา เดี๋ยวฝาก พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยค่ะเป็นหูเป็นตา โอเคค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ เลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอาดิดิ คุณยื่นออกมาฟังผีเลย
อ๋อบอกมาฟังพี่
เอาไปอย่างห้างกับสิไปห้างกับยางไปนี่แล้วห้างสิไปตลาดอ้อมไปนี่เอามาออกที่นี่แล้วไปยางไปต่อตลาดเลย นี่อาร์ตทายเอาตอนนี้แหละพี่มุกนี่ตอนที่เรากำลังเดินให้พวกนี้เดินตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ใน
ยังค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอดู3 2 action
เอาว่าเขาใช่ไหมแต่เขาไม่ต้องการ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่สะพานไม้แกดำนะคะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอแกดำนะคะซึ่งเราจะไปเดินรณรงค์เรื่องของกัญชาและยาเสพติดกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังเดินไปนะคะตามมาเลยค่ะ
โอเค เอาหาที่เก็บไหม โอ้ย
คุณครูค่ะปาเข้าไปต่อ
ไปไปไปคุณสิหยุดได้ป่ะดิ
ตาค่ะเดินมาเลยค่ะ
คือแน่ว่าทำเป็นศาสตร์
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินนะคะไปสะพานไม้แกดำนะคะเพื่อไปแจกโบรชัวร์ให้กับประชาชน
บูรณาโทษจักถือ ไหล ผู้มีเงินสื่อนะคะของพระด้วย
ขึ้นไปทั้งวัดนะ
ผู้ข่าวขึ้นไปข้างวัดน้ำ
วัด วัดคุณไหนก็ครับ
วัดนี่แหละค่ะ
เอาวัดนี้บ่
นี่นี่ขึ้นไป
เราก็จะมารณรงค์เรื่องกัญชาอยู่ในวัดนะคะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีปานนี้ตอนนี้ผู้บ่ได้มาจักเที่ย
ว้ายคือกลายเป็นอำเภอแกดำค่ะ วัดเขาออกจะสวย
ไปยุดรถดิ ไปคู่เจงขึ้นไปเอาไห้แล้วแข็งแกร่งอยู่
แข็งแกร่งค่ะ ตัวเล็กสเปคหนุ่มโหดค่ะ
ถือแผ่นพับเนี่ยก็อย่างน้อยทุกคนถือแผ่นพับ เดี๋ยวครับคุณมายกเอายกลูกยก ใส่อันสีใส่โอ้ยขาวดำเลยไหมผสมสักสีแล้ว
<laughs>
นี่เขาทายสีมาสีแผ่นอยู่
สี่แผ่น อ๋อ สมศักดิ์ศรีมากค่ะสี่แผ่น
เอาไปข้างหน้าอันสีนั่น
คุณครูมาแล้วนะคะนี่เป็นภาพเบื้องหลังนะคะในการถ่ายทำนะคะ
ถ้าเบื้องหลังให้ข้างบนเบื้องหลังดิ
เบื้องหลัง มีแต่ขี้กากค่ะ
เออบอก
ผู้เขาไปท่าน้ำมูล
เอามา ถือไปลูกถือไป แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นยกขึ้น ไหนไปตั้งทีเลย
หนึ่งสองสาม
ว้าย
YNAC แกดำวิทยาคาร
ว้าย ต้านยาเสพติดไปใส่
ยาเสพติดก็ว่าอยู่
3 2 action
หนึ่งสองสาม ชนีน้อยก็จะมาเคาะระฆัง
คุณครับ ไม่โอครับก็อยู่ทางนี้ตรงนี้ก็มีที่ทางนี้ ธรรมชาติแบบธรรมชาติ
อยู่นะ
ขออยากแจกใบปลิวนะคะ
เธอก็นางลงตัว เอ
เห็นดูบ่
เห็น ละ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ละ แล้วเราก็จังสื่อตัว
เออตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ เรามากับรถคันสีแดงนะครับทุกคน
อาทายถึงความลำบากลำบน
คอยลำบากลำบนก่อนที่จะได้ภาพสวยๆออกมานะคะเป็นกิจกรรม
เอาก็ไม่พูดไปขึ้นรถนั่นแม่โอ้
ไปยุค่ะ
ไปก็ได้
หนูไปน้ำแน่
ไปคือน้ำพุนะไป
เราจะขึ้นกับคุณครูโอนะคะ เว้ยมองเปิดประตูก็เท่แท้ค่ะ
เฮ้ยบอกว่าคนหาบ่พอเด้อ
เขาก็เลยจะว่ารถคู่บันนอกผมไม่ว่าลองเปิดประตู
เรียกเอาก็ได้ไปซื้อน้ำใครเป็นคู่เป็นแม่ค้า เป็นคู่ตั้งคู่มูมีค่ะ
คือจิบปล่อยคักแล้วค่ะเนาะ
แล้วก็น่าจะเป็นเสือคู่มูมีต้องไปซื้ออยู่ดีนะไปซื้อตลาดเกตดำ
สุดจอยอย่าง
แม่ค้านี่คือหนายากแล้ว
ไปซื้อตลาดเกตดำผุนพนัก บอกบักแข้ง
ไปซื้อที่ตลาดแกดำบนวัดตี แม่ค้ากับนางย่อนพอดี
แม่ค้ากำลังสิยืนไปย่างไปขาย
แม่ค้าก็แล้วสิขาย
ก็เลยสิได้ขาย
คู่มูมีหามบ่อยเรียกซื้อแล้วแล้วสิปล่อย
ว่าไม่รับจำหนาไว้แล้วติค่ะ
เมืองแล้วอ่ะ